Honor ห้าร้อย Pro จาก Honor จีนต้อนรับตลาดด้วยกล้องหลัก สอง ศูนย์ ศูนย์ เอ็ม พี ที่มีความละเอียดสูงพร้อมกับกล้อง Periscope 64MP ที่มีขนาดเล็กและแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในคลาสทำให้มีความสามารถในการซูมออปติคัล สาม เท่าซึ่งเป็นชุดกล้องที่มีพลังมาก อีกทั้งมีชิปเซ็ตสุดแรงอย่าง Qualcomm Snapdragon แปด Elite SoC ที่ช่วยให้เคลื่อนไหวง่ายดายการขับเคลื่อนนั้นการขายของรุ่นนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม และมีหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วทำให้มีความสามารถในการซูมออปติคัล สาม เท่าทำให้มีความสามารถในการซูมออปติคัล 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 สาม เท่าทำให้มีความสามารถในการซูมออปตอ คิคัน สาม เท่าทำให้มีความสามารถในการซูมออปติคัล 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 สาม เอ ถ้าทำให้มีความสามารถในการซูมออปติคัล สาม เท่าทำให้มีความสามารถในการซูมออปติคัล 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 สาม เท่าทำให้ ห้อมีความสามารถในการซูมออปติคัล สาม เท่าทำให้มีความสามารถในการซูมออปติคัล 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 สาม เท่าทำให้มีความสอ ฮามารถในการซูมออปติคัลสามเท่าทำให้มีความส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 ามารถในกะ ฮาราซูมออปติคัลสามเท่าทำให้มีความสามารถในการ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 ซูมออปติคัลสาม เท่าทำให้มีความสามารถในการซูมออปติคัลสาม